โรงเรียนแม่ลาววิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ สามร้อยเจ็ดสิบหก หมู่ เจ็ด ตำบลดงมะดะ อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เนื้อที่ หกสิบ ไร่ สามงาน สอง ตารางวา ให้บริการด้านการศึกษาครอบคลุมเขตพื้นที่ตำบลดงมะดะ ตำบลจอมหมอกแก้ว ตำบลบัวสลี ตำบลปากก่อดำ และตำบลโป่งแพร่ อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย ปัจจุบันมีคณะครูบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบเจ็ด คน และจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หกร้อยเจ็ดสิบสอง คน โรงเรียนแม่ลาววิทยาคมเดิมชื่อ โรงเรียนดงมะดะ เป็นโรงเรียนมัธยมสามัญประจำตำบลดงมะดะ ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง โดยมีนายอำเภอเมืองเชียงรายเป็นผู้จัดตั้ง กระทรวงศึกษาธิการจึงได้อนุมัติให้จัดตั้งเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาตอนต้น โดยให้ชื่อว่า โรงเรียนดงมะดะวิทยาคม เปิดสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบแปด และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้รับอนุมัติจากกรมสามัญศึกษา ให้เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และเปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายด้วย ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้รับอนุมัติจากกรมสามัญศึกษา ให้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนจากโรงเรียนดงมะดะวิทยาคม เป็นโรงเรียนแม่ลาววิทยาคม เพื่อให้สอดคล้องกับการเป็นโรงเรียนประจำอำเภอแม่ลาว เหตุการณ์แผ่นดินไหว ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาแปดนาที มีจุดศูนย์กลางอยู่บริเวณอำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย มีขนาด หกจุดสาม ซึ่งเป็นแผ่นดินไหวที่เกิดจากการเคลื่อนตัวของกลุ่มรอยเลื่อนพะเยา ซึ่งเป็นหนึ่งรอยเลื่อนที่มีพลังในภาคเหนือ การเกิดแผ่นดินไหวดังกล่าว มีความรุนแรงและเกิดขึ้นใกล้แหล่งชุมชน ก่อให้เกิดความเสียหายของสิ่งปลูกสร้างเป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่เป็นความเสียหายด้านอาคารสถานที่ โบราณสถาน สถานที่ราชการ เส้นทางคมนาคมและบ้านเรือนของประชาชนในเขตพื้นที่ รายงานความเสียหายอาคารเรียนจากเหตุแผ่นดินไหวของโรงเรียนแม่ลาววิทยาคม อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย ข้อที่ หนึ่ง สภาพทั่วไปและความเสียหาย หนึ่ง อาคารเรียนแบบ สองหนึ่งหก ค สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มีจำนวนห้องทั้งหมด ยี่สิบสี่ ห้อง ใช้ในการจัดการเรียนการสอนจำนวน สิบหก ห้อง ใช้เป็นห้องศูนย์การเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้จำนวน แปด ห้อง ความเสียหาย เพดาน กันสาด หลังคา พังเสียหายบริเวณด้านทิศตะวันตก เสาอาคารแตก เห็นเหล็กด้านในจำนวน ห้า ต้น มีรอยร้าวจำนวน สี่สิบเจ็ด ต้น ผนังอาคารพัง และแตกร้าวรอบอาคาร สอง อาคารเรียนแบบ ซี เอส สองหนึ่งสาม สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด มีจำนวนห้องทั้งหมด สิบ ห้อง ใช้ในการจัดการเรียนการสอนจำนวน แปด ห้อง ใช้เป็นศูนย์การเรียนรู้จำนวน สอง ห้อง สภาพความเสียหาย แผงกันสาดมีรอยแตกร้าว คอเสารองรับโครงสร้างหลังคาแตกร้าว เสาหัก เห็นเหล็กด้านในจำนวน สาม ต้น เสามีรอยร้าวจำนวน สามสิบ ต้น ผนังอาคารพัง และแตกร้าวเป็นบางส่วน สาม อาคารเรียนแบบ สองหนึ่งหก ล สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มีจำนวนห้องทั้งหมด สิบเก้า ห้อง ใช้ในการจัดการเรียนการสอนจำนวน สิบเอ็ด ห้อง ใช้เป็นศูนย์การเรียนรู้จำนวน แปด ห้อง สภาพความเสียหาย จั่วหลังคาหักทั้งสองด้าน เสาอาคารแตก เห็นเหล็กด้านในจำนวน สอง ต้น เสามีรอยร้าวจำนวน สี่สิบสอง ต้น ผนังอาคารพัง และแตกร้าวรอบอาคาร ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์จำนวน สาม ห้อง มีความเสียหายดังนี้ เครื่องคอมพิวเตอร์จำนวน หนึ่งร้อย เครื่อง ถูกหลังคาถล่มทับ และตกหล่นเสียหาย เครื่องเซิร์ฟเวอร์จำนวน สอง เครื่อง เครื่องโปรเจคเตอร์จำนวน สอง เครื่อง และเครื่องปรินเตอร์จำนวน สอง เครื่อง ห้องสมุด กระจกแตก ชั้นหนังสือหัก เครื่องปรินเตอร์เสียหาย เครื่องคอมพิวเตอร์สำนักงานจำนวน เจ็ด เครื่องเสียหาย สี่ อาคารอเนกประสงค์จำนวน สอง หลัง ฝ้าเพดานเสียหายทั้งหมด ห้า โรงอาหาร เสาปูนแตกร้าวเล็กน้อย หก บ้านพระครู หก หลัง หลังคา กระเบื้องหลุดบางส่วน ฝ้าเพดานเสียหาย บ้านมีรอยร้าว ข้อที่สอง มาตรการแก้ไขปัญหาระยะสั้น หนึ่ง จัดให้มีห้องเรียนชั่วคราวจำนวน สามสิบห้า ห้องเรียน เพื่อรองรับการเรียนการสอนอย่างเร่งด่วน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีจำนวนนักเรียนที่ใช้บริการทั้งหมด หกร้อยเจ็ดสิบสอง คน สอง จัดให้มีอุปกรณ์การเรียนการสอนให้พร้อม เพื่อรองรับการจัดการเรียนการสอนอย่างเร่งด่วน แม้จะเป็นห้องเรียนชั่วคราว แต่ก็พร้อมไปด้วยวัสดุอุปกรณ์ในด้านเทคโนโลยี เช่น คอมพิวเตอร์ โปรเจคเตอร์ เพื่อช่วยส่งเสริมให้การเรียนการสอนสามารถพัฒนาผู้เรียนได้อย่างเต็มศักยภาพ สาม จัดให้มีห้องสำนักงานชั่วคราว สิบสอง ห้อง สี่ จอคอมพิวเตอร์อัจฉริยะเสียหายจำนวน สอง เครื่อง ข้อที่ สาม มาตรการแก้ไขปัญหาระยะยาว หนึ่ง จัดสร้างอาคารเรียนจำนวน สาม หลัง เพื่อทดแทนอาคารที่เสียหายจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สอง จัดให้มีระบบสาธารณูปโภค เพื่อทดแทนความเสียหายของเดิม หลังจากเกิดเหตุภัยพิบัติแผ่นดินไหว โรงเรียนแม่ลาววิทยาคม ได้รับน้ำใจและความช่วยเหลือจากทั้งภาครัฐ เอกชนและหน่วยงานต่างๆ อาทิเช่น บริษัทปูนซีเมนต์นครหลวง มอบปูนซีเมนต์จำนวน หกร้อย ถุง มูลค่า เจ็ดหมื่นแปดพัน บาท ห้างหุ้นส่วนจำกัดแสงไพบูลย์เชียงราย มอบเหล็กไวเมดสีม้วน มูลค่า หนึ่งหมื่น บาท